สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งหนึ่ง ในช่วง ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 แล้วก็ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว ก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายทั้งใน ประเทศไทยแล้วก็ในโลกกว้าง นะครับ แล้วก็เรื่องหนึ่งที่ เป็นข่าว ใหญ่โต ในประเทศไทย แล้วก็ในประเทศจีนด้วย ก็คือการมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ของรัฐมนตรีช่วยด้านความมั่นคงของรัฐบาลจีน แล้วเขาก็มา ครั้งนี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้น ในเรื่องที่เกี่ยวกับ ประเด็นปัญหา ที่ชายแดนไทยพม่าหรือเมียนมา ซึ่งมี ผลกระทบหรือทำให้จีนต้องเกี่ยวข้อง อย่างน้อยก็2ประการด้วยกัน คือ ชื่อเสียงของรัฐบาลจีนเอง ว่าทำไมถึงปล่อยปละละเลย ให้ชาวจีนที่แทนที่จะมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยนั้น กลับกลายมาเป็นอาชญากรข้ามชาติ หรือที่เรียกกันทั่วๆไปว่าโจรจีนสีเทาจีนสีเทา นะครับ ที่ได้มาทำ ธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ไม่เคารพ กฎหมายไทย แล้วก็ยังมาบ่อนทำลายศีลธรรมอันดีงามของสังคมไทย อีกทั้งก็เข้ามา ให้อะไรครับ สินบนต่อเจ้าหน้าที่ไทย เพื่อให้ทำการหรือโอนอ่อนในสิ่งที่ไม่ถูกต้องผิดกฎหมายต่างๆนานาเหล่านี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่คนจีน หลายร้อยหลายพันคน ถูกหลอกลวง ให้ไปทำงานที่ บ่อนคาสิโน ตามชายแดนไทย พม่า แล้วก็ไปทำงานในศูนย์หลอกลวงประชาชนทั่วโลกคือศูนย์สแกม ให้ไปเป็น แรงงานทาส นะครับ ทางด้านของพม่าติดกับฝั่งไทย ที่ถูกบังคับ นะครับให้ส่งข้อมูล ทางสื่อสมัยใหม่ หรือแม้กระทั่งการโทรศัพท์ ไปเชิญชวนหลอกลวง ให้ชาวจีนมาทำมาหากินที่ประเทศไทยหรือประเทศพม่า แต่จริงๆแล้วก็เป็นขบวนการที่จะหลอกลวงให้ชาวจีนต้องตกไปเป็นแรงงานทาส ในสถานที่ เริงรมบ่อนคาสิโนแล้วก็โดยเฉพาะที่ ศูนย์ scam center นะครับ ทางชาวจีนรู้ข่าวนี้ กันอย่างกว้างขวางเพราะว่าหนึ่งในชาวจีนที่ถูกหลอกเข้าไปทำงานนั่นก็คือดารา ของจีนคนหนึ่งมันก็เลยเป็นข่าวฮือฮา นะครับ มันก็มีผลกระทบ ต่อสถานะของรัฐบาลจีนด้วยว่าทำไมถึงปล่อยปละละเลยและไม่ยก เรื่องนี้ขึ้นพูด หารือกับรัฐบาลไทยเพราะเรื่องการหลอกลวงคนจีนหรือว่าโจรจีนสีเทาทั้งสองประการนี้มันก็เกิดขึ้นมาตั้งนานเป็นปีๆแล้ว จนในที่สุดรัฐบาลจีน ทนแรงบีบคั้นไม่ได้ก็จำเป็นที่จะต้องส่งรัฐมนตรี มาที่ประเทศไทย แล้วก็พบปะกับเจ้าหน้าที่ของฝ่ายไทยในขณะเดียวกัน เขาก็ไปที่ชายแดนไทยพม่า เพื่อไปนะครับตรวจสอบ ศึกษาความเป็นไปสถานะของเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็เป็นการสะท้อนซึ่งความเอาใจใส่ของทางฝ่ายรัฐบาลจีนต่อคนของเขาเอง ในขณะเดียวกันก็เป็นการสะท้อนความประสงค์ของรัฐบาลจีน ที่จะร่วมมือกับรัฐบาลไทยในการที่จะปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ อย่างจริงจัง ให้เป็นเรื่องเป็นราวและเพื่อให้มันมีผลได้ นะครับ ในแง่หนึ่งมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่าการนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายจีนเข้ามาแทรกแซงในกิจการภายในของไทยหรือเปล่า ผมเองก็ไม่เห็นด้วย นะครับ เห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องของการที่ต้องการจะแก้ปัญหาร่วมกัน มากกว่า และในขณะเดียวกันก็จะได้มากระตุ้น ให้ฝ่ายทางการไทยทั้งในระดับการเมืองและข้าราชการประจำ ทั้งทหารตำรวจและข้าราชการพลเรือน นะฮะได้ตระหนักถึงความ ร้ายแรงของเรื่องราวและจะต้องปรับปรุงวิธีการทำงานทำการให้มันดีขึ้น ร่วมมือกับต่างประเทศโดยเฉพาะฝ่ายจีนที่เป็นผู้ร่วมเสียหายด้วยเนี่ย กันอย่างจริงจังเพื่อจะขจัด อาชญากรรมข้ามชาติช่วยกันปกป้องนักท่องเที่ยวของจีนไม่ให้ถูกหลอกลวง อันที่สองช่วยกันขจัดโจรจีนสีเทา แล้วก็อันที่สาม ต้องจัดการกับคาสิโนบ่อนเถื่อนทั้งหลาย แล้วก็ศูนย์ scam center ที่หลอกลวงประชาชนด้วย นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการมาให้ความร่วมมือมากกว่าเป็นการที่จะเข้ามาแทรกแซงในกิจการภายในของไทย นะครับ ในขณะเดียวกันการที่ทางฝ่ายรัฐบาลจีนต้องส่งระดับรัฐมนตรีมาเยือนประเทศไทย นะครับ ในเรื่องที่มันควรจะเป็นภาระรับผิดชอบ โดยตรงอย่างมากมายมหาศาลของรัฐบาลไทยนั้นเนี่ย มันก็เป็นการสะท้อนว่าเขาก็มีความห่วงใย ในฝีไม้ลายมือของฝ่ายราชการไทยทั้งระดับการเมืองและระดับข้าราชการ ประจำ เราก็ต้องเอาประเด็นนี้นะฮะโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาล มาทบทวน แล้วก็ปรับปรุงตนเอง ให้เหมาะสม ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ จะต้องให้โลก เข้ามาร้องเรียนมาบีบคั้น มันเป็นภาระหน้าที่ของทางฝ่ายรัฐบาลไทย ซึ่งก็ได้มีการปล่อยปละละเลยกันมาเป็นเวลานาน และมันก็ไม่ใช่แค่บ่อนการพนันเถื่อนๆสถานเริงรมย์ที่เถื่อนๆแล้วก็ศูนย์สแกมต่างๆเหล่านี้ มันก็ยังมีเรื่องที่ ผิดกฎหมายอีกเยอะแยะ เช่นการลักลอบค้าของเถื่อน การค้ามนุษย์ การค้าอาวุธ นะครับ การค้าสิ่งที่หวงห้าม เช่นสัตว์หวงห้ามหรือพืชหวงห้ามต่างๆนานา เหล่านี้เป็นต้น นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ความไม่ชอบมาพากลตลอดแนวชายแดนไทย กับพม่านั้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีเกลือเป็นหนอน ในแวดวงราชการและการเมืองของไทย คือหมายความว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันอย่างกว้างขวาง นะครับ ฝ่ายราชการของไทย ร่วมมือกับโจรจีนสีเทา ร่วมมือกับเจ้าของบ่อนเถื่อน ร่วมมือกับศูนย์ scam center เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ชาวจีนหรือชาวต่างชาติซึ่งมีอีกประมาณสัก 22 ประเทศเนี่ย มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเข้า ขึ้นเครื่องบินมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ถูกนำตัวจากสนามบิน ไปที่ชายแดนไทย เช่นแถวแม่สอดจังหวัดตาก แล้วก็ข้ามชายแดนไทยไป เป็นแรงงานทาส อยู่ที่ชายแดนทางฝั่งพม่า มันจะลอดเล็ดสายตาของหน่วยราชการไทย ไม่ได้ถ้าเผื่อมันไม่มีความทุจริตใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศักดิ์ศรี เกียรติภูมิของประเทศไทย แล้วมันก็เป็น หน้าตาความน่าเชื่อถือของรัฐบาลไทยภายใต้การนำพาของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาแล้วที่ เราจะจัดบ้านเรือนของเรา ให้มันอยู่ในร่องในรอยโดยเร็วทันทีทันควันไม่ปล่อยปละละเลยอีกต่อไปมันเป็นเรื่องที่มันอับอายขายหน้าไปทั่วโลกนะครับ มันไม่ใช่เสียต่อตัวรัฐบาลตัวข้าราชการประจำมันเสียต่อพลเมืองไทย67ล้านคนทุกคนนะครับ ว่ามันจะทำให้เราถูกตีตราว่าเราเป็นเมืองที่แสนจะตลก เป็นเมืองที่ไร้ กฎหมาย เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็ปล่อยให้ชาวต่างชาตินั้น มาทำอะไรที่อยู่เหนือกฎหมายศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของประเทศไทยได้นะฮะคราวนี้เมื่อทราบประเด็นปัญหาแล้วเนี่ย นะครับมันก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า จะมีการให้สัมภาษณ์ โดยรัฐมนตรีบางคน แล้วก็บางทีก็จะมีหน่วยงานแม้กระทั่งรัฐวิสาหกิจออกมาให้สัมภาษณ์เสมือนว่าต่างคนต่างทำ สะท้อนว่าขาดการประสานงาน การบูรณาการ การทำงานดำเนินนโยบายและวางมาตรการต่างๆเหล่านี้ มันก็ทำให้เห็นว่ารัฐบาลนี้เนี่ยไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ไม่มีวินัยด้วย นะครับ ว่าข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจก็ออกจะมาให้สัมภาษณ์ได้โดยไม่ได้คอยรอฟัง ว่าจะมีคำสั่งมีมติจากฝ่ายรัฐบาลหรือไม่อย่างไร คราวนี้จะแก้ปัญหาอย่างใด ที่จริงแล้วในประเทศไทยในระบบราชการไทยนั้นเรามีหน่วยงานกลาง ที่จะต้อง ดูแลนะครับในเรื่องความมั่นคงตลอดแนวชายแดนไทยกับประเทศพม่ากับลาว กับกัมพูชาและกับมาเลเซีย และหน่วยงานนั้นคือสำนักเลขาธิการสภาความมั่นคง นะครับที่เป็นหน่วยงานกลางเพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาต่างๆ แล้วก็รวมทั้งการบูรณาการที่เกี่ยวกับความมั่นคงชายแดนหรือในอย่างหนึ่งการแก้ปัญหาอาชญากรรมตลอดแนวชายแดนทั้งหมดเนี่ย หน่วยงานกลางก็คือสภาความมั่นคงหรือว่าที่เรียกกันว่าสมช.
ผมก็มีข้อสังเกตแล้วสมช.ทำไมถึงไม่ทำหน้าที่ในการเป็นหน่วยงานกลางก็ต้องขอเรียกร้องมาถึงเวลาแล้วที่ท่านเลขาธิการสำนักเลขาธิการสภาความมั่นคง เรียกประชุมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมด ที่เกี่ยวกับความเป็นไปที่ชายแดนไทย นะฮะฝ่ายกระทรวงกลาโหมฝ่ายกองทัพบก สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจชายแดนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกรมศุลกากรในสังกัดของกระทรวงการคลังหน่วยงานที่เกี่ยวกับดิจิทัล ก็มีสิ่งที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะเรื่องเกี่ยวกับการอะไรคมนาคมระหว่างประเทศนะครับไปจนถึงสำนักงานปราบปรามคอร์รัปชันปปช.นะครับ การฟอกเงินปปง.หลายๆหน่วยงานเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกันทั้งหมดรวมทั้งกอรมน.กองอำนวยการความมั่นคงภายในเพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วที่สำนักงานสมช.เรียกประชุมทุกหน่วยราชการ แล้วก็เอาประเด็นปัญหามาวางบนโต๊ะปรึกษาหารือกันแล้วจะร่วมกันทำงานอย่างไร มีข้อมติอย่างไรก็นำเสนอไปที่สภาความมั่นคงที่มีนายกรัฐมนตรี เป็นประธานแล้วก็มีรัฐมนตรีสำคัญสำคัญอีก 4-5 รัฐมนตรีเช่นรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีมหาดไทยและรัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะก็จะต้องเป็นการดำเนินงาน2ระดับคือว่ากันเองก่อนในระดับข้าราชการประจำทั้งหลาย มีผลมีมติอย่างไรก็นำเสนอต่อสภาความมั่นคงที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน แล้วตรงสภาความมั่นคงมีมติอย่างไรก็ต้องดำเนินการต่อไปอีก2แนวทางคือนำเรื่องไปที่คณะรัฐมนตรี เพื่อให้มีมติออกมาเป็นคำสั่งอะไรต่างๆคู่ขนานกันไปก็อาจจะเอาข้อความประเด็นปัญหาแนวทางออกทั้งหลายนั้นไปเสนอที่รัฐสภาเพื่อให้รับทราบให้มีการอภิปรายให้มีการสนับสนุนทั้งในเรื่องบุคลากรเรื่องการเพิ่มงบประมาณต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งออกกฎหมายหรือแก้ไขกฎหมายให้การทำงานร่วมกันกระชับขึ้นนะครับก็ขอคุยกันทางนี้นะฮะแล้วก็ขอเรียกร้องทั้งท่านเลขาธิการสมช.และตัวนายกรัฐมนตรีประชุม ปรึกษาหารือหาข้อยุติและทำงานอย่างมีบูรณาการไปในทิศทางเดียวกันเราก็จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆที่ชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะไทยกับพม่าได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ